อ่ะเดี๋ยวไปคุยข้างในดีกว่าอ่ะคือวันนี้น้องดำมาหาที่สุรินทร์นิวนะมาบอกบุญให้เราช่วยเหลือเรื่องราวเป็นยังไงเล่าหน่อยฮะ
ก็แฟนผมในขณะตั้งครรภ์ครับแปดเดือนครับเอ่อก็หายใจไม่ออกครับแล้วก็หมดสติกลางทางตอนที่ผมกำลังนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนั้นก็ก็ผิดสวิตช์ไปแล้วครับคุณหมอก็ช่วยยื้อยื้อจนจนดึงขึ้นมาได้ครับแล้วก็ส่วนลูกแฝดเอ่อแปดเดือนก็ค่อยๆค่อยๆเสียทีละคนครับในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เอ่อเหลือเหลือแม่ที่คุณหมอช่วยจนดีดีขึ้นจากตอนแรกมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่ตอบสนองเท่าไหร่ครับแล้วก็เขาเรียกว่ายังมองยังไม่โฟกัสยังติดเตียงอยู่เลยครับแล้วก็ต้องดูแลกันยาวๆครับ
อืม
ก็
เห็นว่าอยากจะคือบ้านตอนนี้สภาพบ้านที่ลพบุรีเนาะเพราะตอนนี้
ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์กำลังจะเคลื่อนย้ายกลับไปที่บ้านเกิด
ครับ
เพื่อไปดูแลนะผู้ป่วยติดเตียงที่นู่นนะซึ่งสภาพบ้านเป็นไงเล่าฟัง
บ้าน ทรงทรงเป็นกระท่อม
อืม
ครับทรงเป็นกระท่อมไม่ไม่แบบเอาถ้าเอาผู้ป่วยไปอยู่น่าน่าจะยัง
อืม
ไม่ไม่ค่อยอย่างนี้ครับผมก็เลยอยากจะมีห้องห้องเอาไว้ให้เขาอยู่ครับห้องเป็นพอที่จะได้ดูแลเขาต่อนี้นะครับ
ครับ ก็วันนี้ทำหนังสือถึงนายกสมาคมอัสดินเนาะซึ่งอัสดินเรามีเตียงพยาบาลมีเครื่องผลิตออกซิเจนมีเครื่องดูดเสลดแล้วก็มีเตียงลมอันนี้เราสนับสนุนละนะเป็นการบริจาคให้เลยมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังที่จะระดมทุนในการสร้างบ้านให้ดีกว่าเดิมเนาะ
อย่าพูดว่าบ้านเลย
อย่างน้อย
สร้างห้องเนาะ
เอ่อสร้างห้องให้อยู่อ่ะ
ครับ
ได้กันแดดกันฝนกันแมงหวี่กันแมงวันอ่ะ
ครับ ครับ
ให้ให้ให้ดีกว่าเดิมสักหน่อยก็ยังดี
ครับ
นะตอนนี้คุณฮงช่วยมาแล้ว สองหมื่น นะพี่นีช่วยมาแล้ว สองหมื่น นะแล้วยังขาดอยู่ประมาณ สามหมื่น นะถ้าไม่พอยังไงเนี่ยสมาคมอัสดินก็พร้อมช่วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็วิงวอนผ่านสายบุญ SURINTV เนาะได้ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ไกลอุปกรณ์เนี่ยมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทนะ
เรามีอยู่แล้ว
เรามีอยู่แล้วนะแต่ว่ารายอื่นๆก็ต้องใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันเติมเต็มกันเข้ามาเพื่อสำรองให้กับรายที่ขัดสนรายที่ลำบากกันต่อไปเพื่อบุญต่อบุญนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนทุกท่านสละทรัพย์กันคนละเล็กคนละน้อยนะร่วมด้วยช่วยกันผ่านบัญชีของสมาคมอัสดินนะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณสายบุญ SURINTV ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับดำครับ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือครอบครัวผมครับก็ ผมตื้นตันครับ ไม่รู้จะพูดไงพูดขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ
คิดไหมว่าจะมี
จะมีสมาคมช่วย
ผม
แบบนี้
แบบนี้
ตอนแรกผมมืดเลยครับ
อืม มืดเลย
แปดด้านเลยครับ แบบไม่รู้จะยังไงก็เลยมีพี่น้องก็ได้บอกกล่าวผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็เลยได้ได้มาถึงวันนี้ครับ
อืม อืม อืม
ก็เลยผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมอบ
ครับ
ปัจจัยให้ไปซื้ออิฐหินปูนทรายแล้วก็ทำนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปมอบกัน ไปให้กำลังใจกัน แล้วในส่วนของเตียงพยาบาลนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราขนไปให้ ถ้ามีรถขนเองก็ไปขนได้ที่โคราชนะ
ครับ
ถ้าไม่มีไหม
มีไหมมีไหม
ก็เดี๋ยวผมถามทางพ่อทางทางพ่อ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 ตาครับ
ไม่ ถ้าไม่มีเรามีรถที่สมาคมเราอยู่
ครับ
จะขนไปวันที่ส่งมอบบ้านเลยวันนั้น เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไงก็
ครับ
ภรรยาก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหม
ครับ
อืม
บ้านก็คือต้องต้องเตรียมไว้ก่อนที่
ต้องเตรียมไว้ก่อนอ่ะ อืม ต้องเตรียมออกซิอืมใช่
เนาะมันต้องเสร็จก่อนที่เขาจะต้องกลับไปอยู่
อืมต้องเตรียม
ครับ
บ้าน
เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องดูดเสลด เตียงลม
ครับ
อืม
เนาะ
ก็จะย้ายไปที่โรงพยาบาลอำเภอลำสนธิก่อนครับ
อืม
แล้วก็หลังจากเสร็จทุกอย่างก็ค่อยย้ายเขา
อ่ะ โอเคนะฮะ เป็นบุญต่อบุญนะ ช่วยเหลือยามราก ยามยาก กุศลแรงเนาะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านจะสละทรัพย์ร่วมด้วยช่วยกัน ให้บุญเหล่านี้สำเร็จนะ สาธุครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้าง
อืม
ก็
ปกติอยู่กับแม่อยู่แล้ว
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับเขา
อยู่กับแม่ด้วยกันตลอดเวลา
ตัวติดกันเลยครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็เข้มแข็งครับปลอบผมตลอด
เออ
แต่
เก่งเนาะ
แต่ว่าลึกๆผมเห็นเขาไปเขาเขาเรียกว่าแชทหาหาแม่เขาอะไรบ้างอะไรบ้างไป
อืมอืมอืม
อ๋อ
คอมเมนต์แม่เขาบ้าง
ทั้งที่แม่ไม่ได้
ครับใช่ใช่ครับ
แม่ไม่รู้ตัว ไม่รู้สึกตัว
แม่ไม่ได้ดูเฟซบุ๊ก
ครับ
แม่ไม่ได้ดูหรอก
อืม
ครับ
อืม เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยเป็นกำลังใจให้กัน
ขอบคุณครับ
เออ
สู้ๆ
ขอบคุณครับ